โมนาลิซาภาพวาดที่โด่งดังที่สุดในโลก มีคนนับล้านเดินทางไป Louvre เพื่อดูเธอ แต่คุณรู้ไหมว่า ชื่อเสียงของเธอไม่ได้มาจากรอยยิ้มปริศนา แต่มาจากการที่เธอเคยถูกขโมย ก่อนปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โมนาลิซาเป็นเพียงหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของดาวินชีที่แขวนอยู่ใน Louvre เป็นที่รู้จักในหมู่นักวิจารณ์ศิลปะ แต่ไม่ใช่สำหรับคนทั่วไป ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง วินเชนโซ เปรูจา ช่างชาวอิตาเลียนที่เคยทำงานใน Louvre แค่ซ่อนตัวในตู้เก็บของข้ามคืน พอพิพิธภัณฑ์ปิด เขาก็หยิบภาพออกจากผนัง ซ่อนไว้ใต้เสื้อคลุม แล้วก็เดินออกมาง่ายๆในตอนเช้า ไม่มีการวางแผนซับซ้อน ไม่มีสัญญาณเตือนภัย ข่าวการหายไปของโมนาลิซากลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงภาพของเธอทำให้ใบหน้าของเธอกลายเป็นที่รู้จักในทุกครัวเรือน ผู้คนแห่กันไปที่ Louvre ไม่ใช่เพื่อดูศิลปะ แต่เพื่อดูที่ว่างบนผนังที่โมนาลิซาเคยอยู่ สองปีต่อมา เปรูจาถูกจับที่อิตาลี และโมนาลิซาก็ได้กลับคืนสู่ Louvre อย่างยิ่งใหญ่ แต่เธอกลับมาในฐานะใหม่ ไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ตำนานของเธอถูกสร้างขึ้น เพราะการหายไปของเธอเอง The HistoryMyth บางครั้งเรื่องราวเบื้องหลังก็ทรงพลังกว่าภาพที่ตาเห็นเสียอีก